ข้อ ยี่สิบแปด ถามว่าเกลือแกงมวล ยี่สิบห้ากรัม ละลายน้ำ เจ็ดสิบห้ากรัม จะได้สารละลายสารละลายเกลือแกงที่มีความเข้มข้นร้อยละเท่าไหร่ อันนี้คือคำถามที่หนึ่ง ต่อมาเมื่อใส่น้ำบริสุทธิ์จำนวน ยี่สิบห้ากรัมลงไป สารละลายเกลือแกงจะมีความเข้มข้นโดยร้อยละโดยมวลเท่าไหร่ อันนี้คือคำถามที่สอง เพราะฉะนั้นน้องจะต้องคำนวณเป็นสอง เป็นสองคำตอบนะคะ ทีนี้คำถามแรกก่อน เกลือแกง ยี่สิบห้า ละลายอยู่ในน้ำ เจ็ดสิบห้า เราก็แทนค่ะ เออเราก็ใช้เข้าไปเลยเทียบเป็นอย่างตัวอย่างก็ได้ หรือจะใช้สูตรก็ได้ใช่ไหมคะ ตัวทำ อ่า ตัวถูกหารด้วยสารละลายใช่ไหม มวลของตัวถูกละลายหารด้วยมวลของสารละลายคูณด้วยหนึ่งร้อย มวลของตัวถูกละลายก็คือเกลือแกง ยี่สิบห้ากรัม มวลของสารละลาย ถ้าเราจะหาสารละลาย ข้อนี้มันบอกน้ำมา เราต้องเอาน้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับตัวทำละลายใช่ไหมคะ เราจะหาสารละลายได้โดยการเอาตัวทำไปบวกกับตัวถูกก็คือ เจ็ดสิบห้า บวกกับ ยี่สิบห้า แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นคำตอบแรกก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนคำตอบที่สองก็คือเขาเอาไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยค่ะ เอามาเติมน้ำบริสุทธิ์ลงไปอีก ยี่สิบห้ากรัม เมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีการเติมน้ำลงไป เพียงบอกว่าจริงๆเราสามารถใช้สูตร อ่า ถ้าใคร ถ้าใครเคยรู้เนาะ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง สูตรนี้ใช้ในการเติมน้ำเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีการเติมน้ำเพื่อไปเจือจางสารนะคะ เพื่อไปเจือจางสาร เราสามารถใช้สูตรนี้ได้เลย โดย C จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้น V มีค่าเท่ากับปริมาตร หนึ่ง คือก่อนเติมน้ำ ก่อนเติมน้ำ และ สอง ก็คือหลังเติมน้ำ เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่ยมบอกว่าพี่ยมจะใช้ตัวนี้แหละแทนค่าลงไปละ เพราะฉะนั้น ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อกี้เราหาได้แล้ว ซี หนึ่ง คือ ยี่สิบห้า วี หนึ่ง คือเท่าไหร่ วี หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อย ถูกไหมคะลูก ถูกเนาะ เพราะว่าสารละลายเท่ากับ หนึ่งร้อย เนาะ ยี่สิบห้า ก็คือความเข้มข้น V ปริมาตรก็คือ หนึ่งร้อย เอามาบวกกัน จะมีค่าเท่ากับ ซี สอง ซี สอง คือความเข้มข้นตัวเนี้ยที่เราต้องการเรายังไม่รู้ใส่ x เอาไว้ ส่วน วี สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ วี หนึ่ง เนี่ยเรามีอยู่แล้ว หนึ่งร้อย เราเติมน้ำลงไปอีก ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น วี สอง จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อเราแก้สมการเสร็จปุ๊บ แทนค่าหาค่า x ออกมา x จะได้เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ ถ้าเติมน้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะต้องเจือจางลงจาก ยี่สิบห้า ก็จะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบข้อที่สาม ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ